ทานมาจอหนี่แซ่บมาทานข้าวเราเปิดตั้งแต่เช้ายันดึกน่ครับอุ้งสดๆเป็นๆตัวใหญ่ๆมีโอกาสบ้านจอหนี่แซ่บเครับเด้ออยู่กับอีกหนึ่งเมนูใหม่กุ้งเผาสดๆนะครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีจอนนี้มุอป่าพินดีครับสำหรับพี่น้องเข้ากินกุ้งสดๆกุ้งเผานะครับวันนี้เรากุ้งเดินทางมาถึงจอหนี่แซ่บแล้วนะฮะไปนี่ครับกุ้งสดๆเลยนะครับเรามีบ่อกุ้งเห็นไหมฮะเรามีบ่อกุ้งอยู่ เพื่อให้พี่น้องสร้างกุ้งสดๆถึงมาเผาเลยครับกุ้งตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ๆแซบๆน้ำจิ้มซีฟูดมาจอนีแซบเชิญนะครับกับอีกหนึ่งเมนูเพิ่มเติมเมนูเด็ดนะครับกุ้งเผานะครับนี่ครับเราเดินทางมาถึงอุบลเรียบร้อยนะครับกุ้งสดๆเป็นๆตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มแซบๆนะครับ อาบนีสังกิโลเลยบพอละบอเบิ้ลตะบอปอาบนี่แล้วนะครับนะครับผ่านมาบนเราน,นี่ครับร้านอาหารของเรามีหลากหลายเมนูครับลาบขมต้่มแซมไก่ย่างปลาเผานะครับลาชุดเรามีกุ้งเผานะครับซีฟูดน้ำจิ้มซีฟูดนะครับพร้อมเสิร์ฟุกทุกท่านเรานะี่ครับผมออกลงออกเครื่องออกอย่างดีนะครับเอาทดวโคตรใหพี่รนรองเขาได้กินเลย ต้องจับกล้องนิ่งๆเรามีกุ้งมาพร้อมเสริร์ฟทุกท่านแล้วนะครับมาเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาอุบลราชธาน,นีแวะมากินอาหารหลากหลายเมนูไทยกินซีฟู้ดเรามีหมดครับลาบผมต้มแซบกุ้งเต็มเซนนีก๋วยกุ้งเซนีไก่ย,ย่างปลาเผานะครับไก่ย,ย่างปลาเผากุ้งเผากุ้งสดๆนะครับเราลงเครื่องออกอย่างดีนะฮะปานมาอุบลราชธาน,นีแวะมาท่านเขาลานกันีแซ้ครับตั้งอยู่กลางเมืองอุบลราชธานีอำเภอกลางเมืองวังริชสำราบครับ เข้าก o o g l e แม p พิมพ์จอนนี่แซบได้เลยหรือจะเข้าเฟซเพจเฟซบุ๊กพิมพ์ว่าจอนนี่แซบครับลาบผมต้มแซบนะครับไก่ย่างปลาเผาอาหารไทยหลากหลายเกือบ200เมนูรวมทั้งกุ้งเผาสดๆนะครับผ่านมาจอนนี่แซบมาทานข้าวเราเปิดตั้งแต่เช้าย,ยันดึกนะครับปรมเดิมจานแรกครับอ่าแซบๆกุ้ง1กิโลนะครับมาขอบลูกคนะครับมีโอกาสมาจอนี่แซบได้ครับเด้อ กับอีกหนึ่งเมนูใหม่ตุ้งเผาสดๆนะครับ,บ,รบสวัสดีครับขอบคุณครับ